และนี่ก็คือ แอร์ hisense 12000 BTU นะครับ ที่ผมเลือกติดไว้ในห้องนอนของผมนะครับ ห้องนอนของผมจะ เป็นขนาด3 คูณ 3 เมตรนะครับ ทำไมถึงเลือกติด แอร์ เคลื่อนที่แบบนี้นะครับ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าผมมีข้อจำกัดเรื่องการเจาะผนังนะครับ ไม่สามารถเจาะได้ นะครับ นอกจากห้องผมมันอยู่ตรงกลางของบ้านนะ การเดินท่ออะไรอย่างนี้มันก็จะลำบากนิดนึงนะครับ แอร์ hisense ตัวนี้ผมต่อเป็นระบบแบบ2ท่อนะครับ ก็คือ มีท่อ เอาความร้อนออกนะครับ ก็คือท่อระบายความร้อนให้คอยด้านหลังกับท่อดูดอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับ ข้อดีของการทำ2ท่ออย่างนี้ก็คือ แอร์จะไม่ดูดอากาศนะครับ ไม่ดูดความเย็นในห้องที่เขาทำออกมาเนี่ยกลับไปเลี้ยงตัวเองอีกครั้ง คือ เขาทำความเย็นออกมา เขาก็ดูดอากาศจากข้างนอกจากท่อข้างล่างเนี่ยมาใช้ครับ จะช่วยให้ความเย็นเร็วขึ้น แล้วก็ประหยัดไฟเพิ่มขึ้นนะครับ อัตราการกินไฟนะครับ ที่ผมจ่ายอยู่ทุกวันนี้ค่าไฟผมเพิ่มขึ้นมาแค่ 200 ถึง 300 บาทนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนเปิดแอร์ไม่เคย เกิน 27 องศานะครับ เพราะว่าผมมีการเปิดพัดลมช่วยนะ เปิดแอร์วันละ 7-8 ชั่วโมงนะครับ ต่อวันทุกวันนะครับ ค่าไฟเพิ่มขึ้นมา 300 บาท ไม่เกินนี้นะครับ แล้วข้อสำคัญเลยนะครับ ที่คนใช้แอร์เคลื่อนที่ต้องรับรู้นะครับ หนึ่งคือเสียงครับ เนื่องจากมันมีคอยล์ร้อนนะครับ อยู่ในตัวมันเองนะครับ ก็คือทั้งคอยล์ร้อนคอยล์เย็นเนี่ย ดังนั้นคือประมาณ เขาเรียกว่า ปริมาณเสียงนะครับ มันก็จะดังกว่า แต่ผมเป็นคนรับได้อยู่แล้วครับ เรื่องเสียง เพราะว่าผมก็ เปิด วิทยุเปิดเพลงฟังทุกคืนอยู่แล้ว ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ และข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งคือการเลือก BTU Air ให้เหมาะ กับขนาดห้องนะครับ อันนี้คือข้อสำคัญนะ อย่าไปกัก BTU นะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีก็คือ ในแอร์เคลื่อนที่อย่างเงี้ยมันประมาณ 12,000 BTU หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ คือห้องเราอาจความจำเป็นจริงๆอาจจะใช้แค่ 9,000 BTU ก็พอ แต่ส่วนตัวผมมองว่า ถ้าเราใช้แอร์ที่มันขนาดพอดีเกินไปอย่างเงี้ยครับ มันก็อาจจะทำให้ แอร์อาจจะใช้ประสิทธิภาพ ไอ้นี่เกินไปครับก็คือใช้ความสามารถของมันในการทำความเย็นเนี่ย ชนเพดานมากเกินไปดังนั้นผมก็จะเลือกว่าแอร์ผมจริงๆห้องผมใช้ประมาณ 9,000 BTU ก็ได้ครับแต่ผมก็เลยเลือกเป็น 12,000 BTU เอาเกินไว้ก่อน เพื่อที่จะให้แอร์มันไม่ได้ใช้งานหรือใช้ประสิทธิภาพตัวเองมากเกินไปครับหรือลดภาระให้แอร์ด้วยครับ ใช้มาถือว่าเย็นไหมส่วนตัวผมเย็นนะครับ แล้วก็ถ้าเปิดอุณหภูมิต่ำมากว่านี้ก็คือเปิด 25 24 ก็เย็นฉ่ำแต่ถามว่ามันก็ต้องแลกอะครับยิ่งเราอยากให้มันฉ่ำเท่าไหนมันก็กินไฟเหมือนกันหมดครับแล้วก็แอร์บ้านก็เหมือนกันครับ ผม ไปนอนห้องญาตินะครับ ก็แอร์บ้านก็กินอยู่ประมาณนี้เหมือนกันครับก็คือ ไม่ได้เห็นความต่างอะไรกันมากนะ มันแอร์ครับมันไม่ประหยัดอยู่แล้วครับคือถ้าเราอยากประหยัดเราก็ต้องเปิดพัดลมนะ คือเราต้องทำใจข้อนี้นะครับว่าติดแอร์จะประหยัดเหมือนเปิดพัดลมมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำใจไว้เลยคือ ในเมื่อเราอยากเย็นเราอยากฉ่ำกับสภาพอากาศของประเทศเราอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำใจในสิ่งที่ตามมานั่นก็คือค่าไฟนะ แต่มันก็จะมี จุดที่สามารถ save cost ได้คือเปิดแอร์ในประมาณ 27-28 องศาบวกกับพัดลม 1 ตัวอย่างนี้นะครับก็คือห้อง ประมาณนี้ก็สามารถเย็นได้นะครับ อันนี้ก็ฝากเป็นทางเลือกสำหรับคนที่มีข้อจำกัดด้านการติดตั้งนะครับก็ มองตัว Air hisense ตัวนี้เป็นทางเลือกได้นะครับ ตอนนั้นผมซื้อมาผมจำราคาไม่ได้มีส่วนลดน่าจะเหลือ 6,000 กว่าบาท ลองไปดูแต่ตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วผมก็ไม่แน่ใจนะตอนนั้นผมซื้อมาพร้อมโค้ด12 เดือน 12 นะครับ และที่สำคัญถ้าใครมี ฝีมือในการ DIY ก็ลอง DIY เป็น2ท่อนะครับเห็นผลต่างแน่นอนเย็นเร็วขึ้นนะครับจากปกติ นะครับในอุณหภูมิห้องเนี่ย33องศา ใช้เวลาทำความเย็นประมาณ1 ถึง 2 1 ถึง 1 1 ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งนะครับ ให้ที่จะลงมาถึง27องศาเนี่ย แต่ปัจจุบันก็ครึ่งชั่วโมงครับ40นาทีประมาณนี้ไม่เกินนี้ครับก็เย็นแล้วนะครับปรับอุณหภูมิได้นะครับ ก็ฝากไว้เป็นตัวเลือก อีกตัวเลือกหนึ่งนะครับเหมือนเดิมครับที่อย่างที่เคยพูดไว้ว่าใครมีข้อจำกัดก็มองเป็นทางเลือกนะ ส่วนใครอยากติดแอร์ผนังมองว่ามันดีกว่ามันโอเคกว่ามันแล้วแต่ความสะดวกของเราเลยนะครับ ผมไม่สามารถไปบอกอะไรดีกว่ากันได้เพราะสิ่งที่ผมดี คุณอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับอันนี้ก็ลองพิจารณาตามความเหมาะสมของตัวเองเลยครับ